าม
เดี๋ยวเสียขาเอิญนี่ยากอีก
ผู้จัดการเรียกแล้วค่ะเดี๋ยวเห็นเสียเสียถามหา
เดี๋ยวเสียขาถามอีก
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลเด้อ
รู้ไหมลูกสาวมันบอกว่ายังไงฮะ
ฮะ
ฮะ เออ
อีเบฮันนี่
แม่อีแจ๋วแจ๋วอยู่ไหนแจ๋วอยู่ไหนกัน เดี๋ยวก็แจ๋วเรียกแจ๋วอีกลูกก็บอกแม่เอ้ยเสียขาเจ้าเรียกแจ๋วแล้วมันจะ จะฟ้าออกไปตอนวันนั้น
ข่อยข่อยเป็นผู้จัดการเจ้าเจ้าเด้อละติเจ้าเป็นลูกน้องข่อยเด้อ
อืม เออ
อย่าลืมนะ
อืม
เงินอยู่ในกำมือข่อยเด้อละติ
เออบ่หายจักบาทหายสามสิบเอ็ดมื้อซ้ำเดือนนี้
เห็นบ่ค่ะนี่
เดือนหนึ่งละสาม ฮะ
ฮะ
อุดมสมบูรณ์มันก็อยากมาอยู่นี่
ป้าดไอ เอฟ ซี เบิ่งแน่นั่น
นี่ เอฟ ซี เห็นบ่
ไอทุกกล้องเลยนั่นกล้องข่อยนั่
นี่ นี่
ข่อยกำลังถ่ายคลิปอยู่นั่น
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝนตกแล้วมันก็สิมานี่เนาะ
อะแต่ไกลๆก็นั่นแน่ไกลมันเหลียวไปเห็นเออ
เห็นบ่นี่
เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็สิแพ้ร่พันธุ์มีใครหลาย
โอ เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็สิหลายเด้อนี่
มันนี่ก็สิเต็มทงมันนี่ห้าวกะ
เห็นบ่นี่ตัวนี้เป็นตาหักเลยอ๋อ
ตรงไหนที่มีความรักแม้แต่สัตว์เล็กๆก็อยากมาอยู่ด้วย
ออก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 อยู่นี่ โอ้ยนี่นะคะ เคยเห็นบ่
นะคะอย่าอิจฉาอึงเด้
อย่า
เอฟซี
อ
อิจฉาอึ่งเด้อ
เคยเห็นบ่นี่
อย่าอิจฉาอึงเด้
ออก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 อยู่
อผู้ใดบ่ได้
ไม่ได้มาปลูก
<laughs> โอ
ผู้ใดบ่ได้มา
สวนมันหรอกค่ะ
้ย
ปลูกก็อย่าอิจฉาอึงเด้อ
ปลูกให้ปลูกสวนแล้วก็เห็นได้นี่ตัวนี่
อืม
อึงยังมีความสุข้เลยนะคะ
โอ นี่นะคะ
อืม
เนาะ
ขุดไปขุดมาก็เจอสิ่งนี้นะคะ
นั่นแหละ
เอฟ ซี
อ่ะตัวเดียวกันกับยายให้นี่เจอบอหรือว่าคนละตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ
ตัวนี้ละตัวนี้ละนี่ตัวอึ้งเห็นบ่
บอ
โอ้แจ๋วเลยพอดีเป๊ะ
ปลูกดอกไม้ไปปลูกดอกไม้มาเจออึ้งพอดี
ยังอยู่เด้อยายฮันนี่
นี่ไง
ปล่อยเนาะปล่อยให้มันออกแม่แพร่ลูกหลายๆ ไปไปไป
เจยไปซองมังกล่องอันคลิปยายแน่
เห็นอยู่
บอพังพูดยางไปเบิ้งให้ว่ามันเห็นยายบอ
อืม
เห็นเบิดนั่นแหละทำไมสิบ่เห็น
กล่องกล่องทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งเห็ดคลิป
ทั้งพี่ก็เห็นทั้งพี่ก็เห็น
เออโอเคเยี่ยม
ไอ้สิบ่เห็นเนาะ
อืม
มันจะเห็นเบิดอันแหละ
เดี๋ยวแล้ว
ปัจจุบันถ่ายคลิปอย่างบ่เห็นคนปัจจุบันนะ
เดี๋ยวถ่ายที่ดินเนี่ยก็บึง ขั้วเขาหลงดิน
อ้าวมันสิอ้อมแหละมันสิบ่ ดอกไม้สิเบิดก่อนแหละ
นี่บ่เบิดง่ายเด้อปุ่มมาโหลดนั่น
นี่แหละก็ใส่นี่แหละอ่ะ อันนี้ ปุ่มใส่ปุ่มใส่ลงแล้วนี่
มันจะไปได้แปดนาทีบ่
อืม เอาใส่นี่นะ
เออเลิกๆแบบนี้แหละมันจัง
เดี๋ยวไปใส่อีกตรงนึง
เอา
นี่พอใส่เบิดนี่ใส่
อันนี้
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุด
เสียมหน่อยอยู่ใส่
อืมเอา
เดี๋ยวค่อยเสียดินใส่ก่อนเด้อ
ขุดลงเลิกๆแบบนี้แหละมันจัง
ถ้าบ่เลิกมันนั่นเนาะ
ปีนเขา
เอาดินใส่ก่อนพี่น้อง
เอาตรงนี้
เดี๋ยวถูกน้ำมันสิล่ม ในที่สุดก็สำเร็จ
ต้องฝีมือเรามันถึงจะได้
เพราะฝีมือยายฮันนี่
เออมันต้องฝีมือฮันนี่
กับแม่บุญถิน
มันถึงจะได้เสร็จ
ประมาณ
สมรชาแนล
เออ
นะคะ
มาหายใจตรงนี้แน่น
ไปไหน
เบิดแล้ว
ห่าง
ตัดไป นะ รับรองไม่เหลือ
ถ้ามันงามกับฝีมือหมู่ข่อยสามคนเด้อถ้ามันตายกับแม่
งามอีหลีมันบ่นั่นดอกคอยดูแลประจำ
ถ้ามันตายกับแม่อันนี้รับผิดชอบกับอยู่เฮวุทิน
ว่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ
ถ้ามันงามกับสามคนถ้ามันที่ง่ายกันหนึ่งเด้อ
เดี๋ยวก็ ถ้าตอนเย็นว่างก็จะมาใส่สวนตรงนั้น นู่นนะเดือนหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณ
โอ
สอง้สาม
ลุง
สวยแล้ว ใส่แน่นๆเลย
นี่นะคะ สวยแล้วนะคะ
บอกมาละ
นี่เลย
ลุงมาแล้ว
เห็นบ่
โอ้พระถ่ายรูปกับคุณลุงแต่เช้า
เห็นบ่
สวนเฮา
เห็นบ่สวนเฮา
แต่ว่าปลูกแล้วพัด ปลูกซ้ำหลังหดน้ำบัด
เอฟซีมาถ่ายขอถ่ายรูปกับคุณลุงแต่เช้าเลย
ฮะ
หดน้ำก่อนมาปลูก
เออก็หดน้ำก่อนแล้วจะมาปลูก
ไปล้างรองเท้าก่อน
บ่สั่นมันก็สั่น มันนั่นแล้วมันแข็งเนาะดูแล้วมันเป็นยัง
เอฟ ซี มาถ่ายรูปกับคุณลุงแต่เช้าเลย เอฟ ซี มาถ่ายรูปกับคุณลุงแต่เช้าเลย นู่นนะคะ เพิ่นบอกว่าได้มาแล้วขอถ่ายรูปแน่เพิ่นว่า ได้มาแล้วขอถ่ายรูปกับลุงแน่
เสร็จแล้วบัด เอาเสียมไปล่างไว้ก่อน
เพิ่นจิกลับเราเพิ่นมารถปิกอัพ
นะคะจะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะจบแล้วนะคะงานวันนี้นะคะ
เราก็จะลงไลฟ์เรียบร้อยแล้วเด้อแต่คลิปของยายไม่เป็นไรคลิปยายจะไปต่ออีกนะคะ
ส่วนด้านนี้ส่วนที่ของสวน
มันมีที่ทำต่ออยู่
ของลุงพลป้าแตนเราก็จบแล้วนะคะ
นี่นะคะ
โกโก้
นี่นะคะ องค์ปู่ปาริจิตของเรานะคะนี่
ดีมากเลยนะคะเต็มแก้วนะคะโกโก้ก็
เช้าที่สวยที่สุดเลยวันนี้ งามมากนะคะนี่
ทางป้าไทยบ้านของป้าไทยบ้านก็จะส่งมาให้ทุกวัน ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะนี่ตอนนั้นเราปลูกตอนกลางคืนใช่ไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะหนึ่งบานแล้ว มีดอกกุหลาบมาแซมอีกสองต้นเหรอคะนี่ วันนั้นเราปลูกกลางคืนใช่ไหมคะวันนั้น สวยแล้วนะคะบานแล้วด้วยนะคะ อีกหน่อยก็สองสามแปลงนี้ก็จะบานให้ เอฟ ซี ดู คอยดูนะคะ มีทั้งสีชมพูสีแดงสีขาวสีส้มมีหลายๆสีเลยนะคะ มีหลายสีมาก พร้อมที่จะบานเต็มแปลงตรงนี้สวนหย่อมของเรานะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาดูว่าปลูกวันนั้นเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ ดอกพังพวยก็อ้อมอยู่ข้างใน พร้อมที่จะเบ่งบานให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะคะนี่ สวยวันสวยคืน ป้าพาปลูกเนาะวันนั้นน่ะ ปลูกกลางคืนมันจะไม่ไม่เหี่ยวนะคะ เอฟ ซี บานสะพัด ตอนแรกมันบางกว่านี้ แต่ทีนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นรู้สึกว่าเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็สวยนะคะ มีหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ ดอกไม้วันนี้นะคะ อันนี้ต้นอะไรเนาะนี่ดอกมีหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็สีบานเย็น อันนี้ก็สีชมพู สีส้ม สีขาว มีหลากหลากสี เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ เช้าวันนี้นะคะ สวยเหลือเกินนะคะ มีรูปหัวใจอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะนี่ ตรงนี้ศาลาสีทองใครยังไม่เคยเห็นก็ดูนะคะ เอาศาลามาไว้ในสวนหย่อมแล้วนะคะ ศาลาของคุณยูโร ธิดาเศรษฐีนะคะ มาอยู่ในสวนหย่อม สวยงาม เอฟ ซี มานั่งถ่ายรูปได้เข้ามาห้องน้ำมานั่งพักผ่อนได้นั่ง ชมวิวถ่ายรูปได้นะคะ เอฟ ซี ก็ได้ดูองค์ปู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อ้าวรูปหัวใจมาอยู่ตรงนี้เดินทะลุหัวใจหากันได้ตรงนี้นะคะ นี่หัวใจย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณที่ ชมคลิปนี้ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ